สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวันอังคารที่ 13 สิงหาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลเยอะแยะมากมายนะครับทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีก มียูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็จะมีฟุตบอล คาราบาวคัพด้วยนะครับก็เป็นรอบแรกเลยนะครับผมก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมก็คัดมาฝากกันวันนี้นะรายการละหนึ่งคู่ละกันนะครับผมไปดูคู่แรกก่อนนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ หยิบคู่ที่คิดว่าน่าจะชัวร์ที่สุดละกันนะครับเป็น โบโดกริมนะครับเจอกับ จากกิโรเนียนะครับโบโดกิมมาจากนอร์เวย์นะครับส่วนจากกิโรเนียมาจากโปแลนด์นะครับ เกมแรกที่พบกันมานะครับเป็นทางฝั่งของโบโดกิมที่บุกไปชนะมาก่อน 1-0 นะครับก็ กุมความได้เปรียบเอาไว้ค่อนข้าง ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยกลับมาเล่นในบ้านด้วยสกอร์ที่นำอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าได้เปรียบกว่านะเพราะประสบการณ์ ในรายการแบบนี้ มีมากกว่าแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับ ชื่อชั้นก็ถือว่าดูดีกว่านะครับ จากกิโรเนียเนี่ยมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้เป็นปีแรกนะครับผมก็ รอบก่อนเนี่ยผ่าน ปาเนเวซิสมานะครับทีม no name เหมือนกันแต่รอบเนี้ยเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วก็แพ้ไปแล้วในเกมแรกนะครับเกมนี้ ไม่มีทางเลือกนะครับถ้าจะ หวังลุ้นไปต่อก็ต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่เพื่อที่จะทวงประตูคืนแต่ว่านั่นแหละอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดบุกเพลินๆเนี่ยก็โดน อาจจะโดนเกมสวนกลับได้เพราะโบโดกิมเป็นทีมที่เกมรุกดีอยู่แล้วนะแล้วก็มีความจัดจ้านนะครับทั้งเกมรุกการเล่น open play แล้วก็การเล่นเกมสวนกลับนะครับ ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสสูงนะถ้าเกิดว่าการปอต่อปอผมมองว่า มีโอกาสที่โบโดกิมเนี่ยจะย้ำแค่ได้1เกมนะครับวันนี้เรื่องของกำแพงที่เปิดมาเขาให้โบโดกิมเหนือกว่า1ชั้นด้วยกันผมว่าเกมเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ำแค้นได้ส่วนจะชนะขาดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องลุ้นกันนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นในฟุตบอลลีกครับนะครับผมหยิบมาจะเป็นเกมระหว่าง ฟลีตวูดทาวน์นะครับวันนี้ จะพบกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ฟลีตวูดเนี่ยอยู่ในลีก 2 นะครับเกมเปิดสนามนัดแรกของลีกก็เอาชนะกิมสบี้มา 1-0 นะครับส่วนเวสต์บรอม เปิดสนามใน แชมเปี้ยนชิพนะครับชนะควีนส์ปาร์คมา 3-1 นะครับ ก็เกมนี้ต้องบอกว่าโอเคแหละฟลีตวูดอาจจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ เวสต์บรอมเนี่ยไปเยือนซึ่งสถิติส่วนใหญ่เวสต์บรอมเนี่ยนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่า เป็นเกมบอลถ้วยแล้วคุณภาพทีมเนี่ยมาค่อนข้างห่างกันนะ อย่างที่ทราบกันคือฟิตบูดมาจากลีกทูเลยนะครับส่วนเวสต์บอมมาจากแชมเปี้ยนชิพ ชื่อชั้นต่างกันชัดเจนนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย เวสต์บอมก็ยังเหนือกว่านะครับด้วยความที่ดีกรีต่างๆเหนือกว่าแล้วก็ มีโอกาสที่จะบุกไปชนะได้นะผมมองว่าอาศัยเรื่องความเก่าและความที่ดีกรีดีกว่า วันนี้เงื่อนไขเนี่ยเขาให้เวสต์บอมต่ออยู่ที่ 0.75 ขอแค่ชนะก็เพียงพอแล้วนะซึ่งผมคิดว่า น่าจะทำได้นะครับเพราะภาพรวมเนี่ยถือว่า ฟิตบูดก็ไม่ใช่ทีมที่ดีอะไรมากมายนักนะครับผม สรุป2คู่ในวันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ2ทีมต่อเลยนะครับจะมีโบโดกิมแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นเวสต์บอมนะครับผมอ่ะนี่เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ